สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะไปทำความรู้จักกับ Hypothesis หรือสมมติฐาน ซึ่งเป็นหัวใจของการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติ การวิเคราะห์ข้อมูลใดๆ มักจะเริ่มต้นจากการตั้ง Hypothesis ซึ่งเป็นประโยคที่จะได้รับการทดสอบ พิสูจน์ว่าเป็นจริงหรือไม่ด้วยการวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งอาจเป็นข้อมูลของกลุ่มประชากร หรือข้อมูลของกลุ่มตัวอย่างที่เป็นตัวแทนของประชากร ในหน้านี้มีตัวอย่างประโยคอยู่ 6 ประโยค คำถามคือประโยคใดบ้างที่ถือเป็น Hypothesis ประโยคที่ 1 วิธีที่ 1 ให้ผลผลิตดีกว่าวิธีที่ 2 ประโยคที่ 2 ลูกค้าชอบผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ และประโยคที่ 3 ปัญหา A เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ผลกำไรลดลง 3 ประโยคนี้ถือเป็น Hypothesis เพราะสามารถพิสูจน์ได้ว่าจริงหรือไม่ 3 ประโยคหลังไม่ถือเป็น Hypothesis โดยประโยคที่ 4 ลูกค้าต้องการสินค้าแบบไหน และประโยคที่ 5 ยอดขายในเดือนหน้าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เป็นคำถามที่ตอบได้ด้วยการวิเคราะห์ข้อมูลก็จริง แต่ไม่ใช่ด้วยการทดสอบสมมติฐาน ส่วนประโยคที่ 6 ยอดขายในเดือนหน้าจะสูงขึ้น เป็นเรื่องของอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้น เราคาดคะเนได้ แต่พิสูจน์ไม่ได้ ตัวอย่าง Hypothesis ที่เห็นอยู่นี้เป็น Hypothesis ในภาษาพูด การทำ Hypothesis Test หรือการทดสอบสมมติฐานในขั้นปฏิบัติ อาจมีขั้นตอนย่อยๆ หลายขั้นตอน อาจมีการเปลี่ยนรูป Hypothesis ขึ้นอยู่กับเครื่องมือที่เรามีใช้ อย่างเช่นในข้อแรก เราอาจพิสูจน์ว่าวิธีที่ 1 และวิธีที่ 2 ให้ผลผลิตที่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญก่อน เมื่อแตกต่างกันแล้วจึงค่อยดูว่าวิธีไหนที่ให้ผลดีกว่ากัน เมื่อจะทำการทดสอบในขั้นปฏิบัติ สิ่งแรกที่เราทำคือตั้ง null hypothesis และ alternative hypothesis ซึ่งเป็นสมมติฐานในรูปคณิตศาสตร์ Null hypothesis ย่อด้วยสัญลักษณ์ HO คือสมมติฐานว่าง Alternative hypothesis ย่อด้วยสัญลักษณ์ HA คือสมมติฐานทางเลือก บางทีสองตัวนี้ก็ถูกเรียกว่าสมมติฐานหลักและสมมติฐานรอง อะไรจะเป็นสมมติฐานหลักและรองนั้น ไม่ได้มาจากความเห็นหรือความรู้สึก แต่จะขึ้นอยู่กับเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ Null hypothesis จะเกี่ยวข้องกับเครื่องหมายเท่ากับ ซึ่งอาจเป็นมากกว่าเท่ากับ หรือน้อยกว่าเท่ากับก็ได้ หมายถึงว่าสองสิ่งที่กำลังเปรียบเทียบอยู่นั้นไม่แตกต่างกัน หรือตัวแปรหนึ่งไม่ส่งผลต่ออีกตัวแปรหนึ่ง Alternative hypothesis ก็คือสิ่งที่ตรงข้ามกับ null hypothesis ในทางสถิติ เราถือว่า null hypothesis คือสิ่งที่เป็นจริงจนกว่าจะปฏิเสธได้ และ hypothesis test หรือการทดสอบสมมติฐาน ก็มีเป้าหมายเพื่อการปฏิเสธ null hypothesis และทำให้ alternative hypothesis กลายเป็นจริงแทน จากตัวอย่างก่อนหน้านี้ ประโยคแรก วิธีที่ 1 ให้ผลผลิตดีกว่าวิธีที่ 2 ไม่มีคำว่าเท่ากับ ดังนั้นคำในภาษาพูดจะถูกแปลงเป็น alternative hypothesis คือผลผลิตจากวิธีที่ 1 มากกว่าผลผลิตจากวิธีที่ 2 และได้ null hypothesis ที่เป็นขั้วตรงข้าม แต่สมมุติว่าในภาษาพูดมีคำว่าเท่ากับ เช่น วิธีที่ 1 ให้ผลผลิตดีกว่าหรือเท่ากับวิธีที่ 2 ภาษาพูดก็จะกลายเป็น null hypothesis ประโยคที่ 2 ลูกค้าชอบผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ อาจมีการนำผลิตภัณฑ์ไปให้คนกลุ่มหนึ่งทดลองใช้ และเก็บคะแนนว่าชอบหรือไม่ เป็นคะแนน 1-5 ดาว 3 คือตรงกลาง หากถือว่าคะแนนที่มากกว่า 3 ดาวแปลว่าลูกค้าชอบ เราก็จะได้ null hypothesis ว่า คะแนนความชอบมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 สำหรับประโยคที่ 3 ที่ว่าปัญหา A เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ผลกำไรลดลง ลองนึกภาพว่ามีปัญหาหนึ่งเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง แล้วเราอยากรู้ว่าปัญหานี้ยิ่งเกิดบ่อยเท่าไหร่ ผลกำไรของธุรกิจจะยิ่งลดลงเท่านั้นจริงหรือไม่ Null hypothesis ก็คือจำนวนการเกิด A ไม่ส่งผลต่อผลกำไร ถ้าถามว่าเครื่องหมายเท่ากับอยู่ที่ไหน ให้ลองนึกถึงวิธีพูดแบบอื่น จำนวนการเกิด A ไม่ส่งผลต่อผลกำไร ก็แปลว่า ไม่ว่าจำนวนการเกิด A จะเป็นเท่าไหร่ ผลกำไรจะเท่ากัน หรือหากเราคาดคะเนผลกำไร จากโมเดลคณิตศาสตร์ที่ใช้จำนวนการเกิด A เป็นตัวแปรแล้ว ค่าที่ได้ก็จะมีข้อผิดพลาดพอๆกับการสุ่มผลกำไรขึ้นมา ในข้อนี้หากปฏิเสธ null hypothesis ได้ เราจึงค่อยดูต่อว่าจำนวนการเกิด A กับผลกำไร มีความสัมพันธ์ในทิศทางใด แปรผันหรือผกผัน เราอาจรวบรัด null hypothesis โดยใส่ทิศทางลงไปเลยก็ได้ ว่าจำนวนการเกิด A ไม่แปรผันกับผลกำไร ก็จบไปสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ในตอนต่อไป เราจะไปรู้จักกับวิธีทดสอบสมมติฐานแบบต่างๆ และเกณฑ์ในการตัดสินใจว่าเมื่อไหร่ควรใช้วิธีใด ขอบคุณครับ